ช่อง powerbenz จะสอนวิธียิงแอดโฆษณาแบบข้อความนะครับ ซึ่งมีหลายวิธี วิธีวันนี้ในคลิปนี้จะเป็นเพียงแค่หนึ่งวิธีนะครับ ก็คือเข้าตรงสร้าง เข้าตรงสร้าง แล้วก็นี่ครับ การมีส่วนร่วมของลูกค้าเลือกตรงนี้ กดดำเนินการต่อ ตรงนี้ เลื่อนลงมา ตรงนี้ Advantage Plus นะครับ กระจายงบประมาณเข้าหาลูกค้าโดยอัตโนมัติแบบดีที่สุด ให้เปิด กดเปิดนะ กดเปิดเลยครับ งบประมาณต่อวัน แนะนำใครเริ่มต้นนะครับ ให้ใส่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ต่อวันนะครับ แล้วโคน แล้วโคนมาสักยิงสักสามแอดนะครับ แล้วค่อยมาดูว่าตัวไหนอะตัวไหนได้ข้อความดี ข้อความถูก เราก็ค่อยปิดตัวอื่น โอเค <coughs> แล้วก็ถัดไปนะครับ ถัดไป ตรงนี้นะแอปรับส่งข้อความเลือกตรงนี้นะครับ ตรงกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายตรงนี้ ใครยังไม่มีก็ให้ตั้งนะครับตำแหน่งเพศอายุนะครับ เพศความสนใจเราก็ใส่ไป อันนี้ผมสร้างไว้แล้ว บันทึกไว้แล้วนะครับ การสร้างกลุ่มไว้ การสร้างกลุ่มไว้แล้วเนี่ยจะจะง่ายจะดีกว่า เดี๋ยวออกไปดูแป๊บหนึ่งโอเค ว่าใช้กลุ่มไหน ผมจะดูว่ากลุ่มที่ผมยิงประจำใช้กลุ่มไหน ผมจะใช้กลุ่มเดียวกัน โอเค ชื่อว่ากลุ่มอีสาน ชื่อว่ากลุ่มอีสาน โอเค โอเค มาต่อจากขั้นตอนที่ออกมาจากเมื่อกี้นะครับ เราอยู่ตรงนี้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ก็คือตรงมันจะมีหนึ่ง สอง สาม แคมเปญชุดโฆษณาและตัวโฆษณา ตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่สอง ส่วนที่สองก็คือตัวนี้ ผมจะใช้กลุ่มที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ คือกลุ่มนี้ปึ๊บโอเค อันนี้ผมก็ไม่ต้อง ถ้าเราสร้างกลุ่มไว้แล้วเรากดบันทึกไว้เลยนะ กดบันทึกกลุ่มเป้าหมายไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาสร้างซ้ำโอเค ตรงนี้ให้เลือกเหมือนกัน Advantage Plus แล้วก็กดถัดไป ตรงนี้ ตรงนี้ก็เลือกโฆษณานะครับ ให้เราไปโพสต์ไว้นะครับในเพจเรา แล้วเราก็กด กดตรงนี้ อันนี้จะเป็นสร้างโฆษณาใหม่ให้เรากดตรงใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ เราไปโพสต์ไว้ในเพจเรานะแล้วก็มาเลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว แล้วเราก็กดตรงเนี้ยจะเลือกโพสต์นะครับ กดตรงนี้จะเลือกโพสต์ นี่กดตรงนี้เลือกโพสต์ เดี๋ยวผมเลือกโพสต์ก่อนนะ อันนี้ยิงจริงนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้มานั่งสอนเฉยๆ อันนี้จะยิงกำลังจะยิง ยิงแบบกองทัพมด มันยิงได้หลายแบบนะครับ ไม่มีตายตัว แบบนี้ไม่ดีก็ปรับแผน จะอยู่ไกลหน่อย โพสต์ยิงประจำ
กินข้าวนะ
อืม อ่าเดี๋ยวผมหาโพสต์ก่อนนะ มันอยู่ไกล มันอยู่ลึก เป็นโพสต์ที่เทสมาแล้ว แล้วมันดี มันโหลดช้า มันโหลดช้าหน่อย เนี่ยเราก็เลือกโพสต์หาโพสต์ อันนี้ของผมมันอยู่ไกลไง เพราะว่าผมอัปเดตเพจตลอด แล้วโพสต์มันอยู่โพสต์แรกๆ โอเค เจอละ โอเค นี่ เห็นไหมเจ็ดร้อยไลค์เนี่ย เนี่ยผมยิงมาตลอดนะครับ ปึ๊บ โอเค เลือกมาแล้ว มันก็จะมา เห็นไหมเรียบร้อย ตรงนี้ก็กดเผยแผ่นะครับ เผยแพร่ โอเค กดไปเลย เห็นไหมครับ การเผยแพร่หนึ่งรายการทั้งหมดสามรายการ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว กดออก ตรงนี้แคมเปญ จะเห็นตรงนี้ ไม่มีโฆษณาเพราะว่ามันรอพิจารณาอยู่ กำลังประมวลผลเห็นไหม นี่ ทีนี้ผมจะทำแบบนี้ ผมจะทำแบบนี้ผมจะสร้างซ้ำขึ้นมาเลย สร้างซ้ำขึ้นมาเลย เพื่อ จะเทสนะครับ ตัวไหนมันจะดีกว่ากันวันนี้ สร้างซ้ำ นะครับเห็นไหมครับว่ามันมาสามชุดมาอีกสองชุดหนึ่งสองสาม แล้วก็กดเผยแพร่ แบบไม่ต้องปรับอะไรเลยสร้างซ้ำ ให้มันวิ่งแข่งกันตัวละห้าสิบบาทต่อวันนะครับ เรียบร้อยกดออก ปึ๊บเห็นไหมครับว่าตอนนี้คำว่าไม่มีโฆษณานี้ก็คือว่า มันรอการอนุมัติอยู่ ตรงนี้กด refresh ได้ครับ refresh ข้อมูลปึ๊บนี่เห็นไหมอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับเข้ากระบวนการพิจารณาแล้วตอนนี้ อันนี้เหลือตัวหนึ่งนะครับ อ่าโอเคทีนี้ก็รอรออนุมัติก็กดปิดไปเลยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วชัตดาวน์รอดูผลเลย นะครับรอดูผล มีสอนนะครับสอนถ้าเป็นคู่มือเป็นคู่มือในกลุ่มปิด นะ เป็นคู่มือในกลุ่มปิดก็จะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถ้าให้ยิงให้ก็คิดค่าบริการ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ต่อเดือนนะครับลูกค้าจ่ายค่าแอดเอง นะครับ ไปดูได้ครับมีหลายคอร์สนะครับก็มีคนเรียนอยู่เรื่อยๆแล้วก็ดูแลลูกค้าหลายเพจ